บทที่หนึ่ง อยู่กับยาย เรือนปัญญาหลังใหญ่ตั้งตระหง่านกลางดงไม้ร่มคลึ้ม พืชยืนต้นมีมะม่วงมะปรางขนุนน้อยนาและระมุดแผ่กิ่งก้านสาขาอย่างเสรี ด้วยเนื้อที่กว้างขวาง พอที่จะไม่ต้องแย่งกันชูลำต้นขึ้นจนสูงเสียดฟ้า ทางด้านหลังซึ่งติดกับลำน้ำเจ้าพระยา ใช้ปลูกพืชสวนครัวนานาชนิด มีตั้งแต่ฟักแฟงแตงกวา ไปจนถึงตะไคร้กระชายใบมะกรูด ส่วนหน้าบ้านนั้นทำเป็นแปลงปลูกดอกไม้จำพวกบานชื่น บานไม่รู้โรย กุหลาบ มะลิวัน มะลิซ้อน และดาวเรือง กำลังออกดอกสะพรั่งด้วยเป็นฤดูเข้าพรรษา บ่ายวันนั้น ท้องฟ้าโปร่งใส แสงแดดไม่จัดจ้า อากาศเย็นสบายด้วยลมพัดพาความเย็นจากแม่น้ำเจ้าพระยามาให้ บนระเบียงหน้าบ้าน ยายวัยแปดสิบ กับหลานชายผมแกระ วัยสิบสอง กำลังช่วยกันเก็บกากข้าวสาร ในกระด้งอย่างขมักเขม้น เออนี่ไอ้หนู มะรืนเนี้ยยายต้องไปอยู่วัดสัทธาภิรมย์สองคืนกับสามวัน เพราะที่วัดเขามีเทศมหาชาติ เอ็งอยู่ดูแลบ้านช่องให้ดีนะ ยายเอ่ยขึ้นก่อน ครับ เรื่องนั้นยายไม่ต้องห่วง มีเทศมหาชาติก็ต้องเทศคาถาพันนำก่อนใช่ไหมครับ เด็กชายเจริญถามเพราะเคยได้ฟังเทศมาตั้งแต่อายุห้าหกขวบ ถูกแล้ว เหมือนเวลาที่ ลิเกจะเล่น ก็ต้องออกแขกเสียก่อนนั่นแหละ ยายเปรียบให้หลานฟัง แต่ดูลิเกสนุกกว่าฟังพระเทศนะครับยาย ยิ่งเวลาท่านเทศคาถาพันผมฟังไม่รู้เรื่องเลย พูด โดยไม่ได้ละมือจากงานที่ทำจะรู้หรือไม่รู้ก็ต้องฟังนะหลาน พระท่านว่า ผู้ใดฟังเทศครบหนึ่งพันคาถา จะได้อานิสงส์แรง เมื่อตายไปก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ยายอ้างเรื่องอานิสงส์ จะไม่บอกหลานหรอกว่ายายเองก็ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่เพราะยายนั่งหลับ แต่เพราะท่านเทศเป็นภาษาบาลีใครเลยจะเข้าใจ ถ้ายายเป็นมหาปรริญญาก็ว่าไปอย่าง ผมว่ายายเองก็ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ที่ไม่พูดเพราะกลัวว่าจะต้องเสียหน้าใช่ไหมครับ ถึงแม้ยายไม่บอกแต่หลานชายก็รู้เท่าทัน ที่ฟังเพราะอยากได้บุญนั่นแหละ คราวนี้คนเป็นยายพูดเสียงอ่อย แล้วเมื่อไหร่ยายจะนิมนต์พระมาเทศที่บ้านเราอีกล่ะครับ เด็กชายผมแกระถาม นอกจากจะไปอยู่วัดเพื่อฟังเทศแล้ว ยายยังนิมนต์พระมาเทศมหาชาติที่บ้านทุกปี ปีละสองครั้ง โดยนิมนต์มาคราวละสามรูป รูปหนึ่งเดินคาถาจนจบหนึ่งพัน อีกสองรูปเทศแบบปุจฉาวิสัชนา แล้วว่าแลกับว่าทำนอง ทั้งหมดนี้ต้องเสร็จสิ้นภายในวันเดียว คงจะถัดไปอีกสองวันพระเองถามทำไมหรือ ผมจะได้เตรียมตัวช่วยยายทำขนมนะครับ เพราะยายต้องทำขนมตั้งหลายอย่าง ทั้งขนมกงขนมสามเกลอข้าวเม่าทอดข้าวพอง และเม็ดขนุน แล้ววันนั้นพวกป้าป้าลุงลุงเขาก็จะพากันมาเต็มบ้านรวมทั้งแม่ผมด้วย พูดอย่างนี้แสดงว่าเองคิดถึงเขาใช่ไหมล่ะ แม่เองน่ะ ยายถามอย่างรู้ใจ ทำไมจะต้องคิดถึง ในเมื่อเขายังไม่คิดถึงผม คนพูดรู้สึกน้อยใจ เขาคิดอยู่เสมอว่าพ่อแม่ไม่รักมิฉะนั้นคงไม่ยกเขาให้กับยาย เอ็งรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่คิดถึงเอง หรือว่ามีใครมาบอก ยายพูดเข้าข้างลูกสาว แล้วยายรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดถึงผม หลานชายย้อนถาม ทำไมยายจะไม่รู้ พ่อแม่ทุกคนย่อมรู้จิตใจลูก ไม่เช่นนั้นจะเป็นพ่อแม่เขาได้หรือ แต่พ่อแม่ผมไม่รู้จิตใจลูก แล้วก็ไม่รักลูกถึงได้เสือกสายไล่ส่งให้ผมมาอยู่กับยาย คนในตำบลบางม่วงหมู่เขารู้กันทั้งนั้นว่า ผมเป็นลูกที่พ่อแม่ไม่รัก ที่พี่สาวผมเก้าคนเขาเลี้ยงได้ แต่ผมคนเดียวเขาเลี้ยงไม่ได้ ทำยังกับว่าผมน่ะไม่ใช่ลูก ในเมื่อไม่รักและให้ผมเกิดมาทำไม คำพูดพลั่งพรูออกจากปากของเด็กชายอายุสิบสอง โดยน้อยเนื้อต่ำใจว่าพ่อแม่ไม่รัก ไอ้หนู เอ็งอย่าพูดอย่างนั้น บาปกรรมมหันต์เชียวนะ ที่พูดถึงพ่อแม่แบบนี้น่ะ เอาละ ยายจะเล่าความจริงให้ฟัง เอ็งจะได้เลิกเข้าใจเขาผิดผิดเสียที แล้วยายจึงเล่าว่า พ่อกับแม่เองน่ะ เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เอ็งคิดสักหน่อย ยายเองที่ไปขอเอ็งมาอยู่เป็นเพื่อนก็เพราะว่าเมื่อป้าป้าลุงลุงของเอ็ง เขาออกเรือนไปหมด รวมทั้งแม่เองด้วย ยายก็อยู่กับตาสองคน ต่อมาตาของเองก็บวชเสียอีก ในว่าหวังมรรคผลนิพพาน ยายก็อนุโมทนากับเขาด้วย เหตุนี้ยายจึงอยู่คนเดียวมาหลายปี กระทั่งแก่เฒ่า สังขารก็ร่วงโรยลงไปทุกวี่ทุกวัน น้ำท่าก็ตักไม่ค่อยจะไหว เลยไปเรียนปรึกษาหลวงพ่อเชื้อว่า จะไปขอลูกสาวแม่เองมาไว้ใช้สักคน หลวงพ่อเชื้อที่อยู่วัดศรัทธาภิรมย์ใช่ไหมครับ ก็มีอยู่องค์เดียวนั่นแหละ ไม่น่าถาม ไม่ถามได้หรอกครับ ก็เพราะหลวงพ่อเชื้อองค์นี้แหละ ที่ทำให้ผมถูกยายเฆี่ยนจนหลังลาย สมัยที่ท่านยังไม่มรณภาพ ยายให้ผมไปส่งเป็นโตเพลท่านทุกวัน เขานึกถึงเหตุการณ์เมื่อสามปีก่อน ตอนถูกยายทำโทษหนัก ใช่ และเองก็เอาไปกินกับพวกเด็กเลี้ยงควายทุกวันเหมือนกัน อาหารไม่เคยถึงพระถึงเจ้า กระทั่งถูกยายจับได้ วันนั้นถ้าท่านไม่บังเอิญมาแวะเยี่ยมยาย ก็คงยังไม่รู้ แล้วเองก็จะบาปหนามากขึ้น แต่ตอนนี้ผมหมดบาปแล้วนะครับ เพราะยายตีล้างบาปให้ผม ตีต่อหน้าหลวงพ่อเชื้อเสียด้วย จะรอให้ท่านกลับเสียก่อนก็ไม่ได้ หลานชายพอ เอาเถอะเอาเถอะ เรื่องเก่าอย่าเอามารื้อฟื้น ฟังยายเล่าต่อดีกว่า แล้วคนอายุแปดสิบ หากแต่ว่าความจำยังดีเยี่ยมจึงเล่าต่อว่า หลวงพ่อเชื้อ ท่านแนะนำให้ขอเองมาอยู่ด้วย ท่านว่าดูหน่วยก้านแล้วเองจะดีกว่าผู้หญิง พูดพลางเพ่งพิศหน่วยก้าน ตรงหน้าเด็กชายรูปร่างผอมสูง ผิวสีทองแดง แขนขายาวเก้งก้าง คางเหลี่ยม ในตาเล็กเกรียว หากแต่ฉายแววแห่งความฉลาดแกมเจ้าเล่ห์ ชนิดที่คนเก่งกาจอย่างยายยังตามไม่ค่อยจะทัน ยายก็เลยไปพูดกับพ่อแม่เอง เขาก็ไม่เต็มใจจะยกให้หรอก แต่เพราะขัดหลวงพ่อเชื้อไม่ได้ ก็เลยต้องให้ยาย จึงได้เลี้ยงเองมาตั้งแต่อายุเองได้หกขวบ แต่ถ้าเองไม่เต็มใจจะอยู่กับยาย จะกลับไปอยู่กับพ่อแม่เองก็ได้ คราวนี้ คนที่รู้สึกน้อยใจคือยาย ผมยังไม่ได้พูดอย่างนั้นสักหน่อย ยายคิดมากไปได้ ที่ยายเล่ามาก็แปลว่า พ่อแม่เขารักผมเหมือนกัน แต่ทำไมเขาไม่มาเยี่ยมเยียนผมบ้างล่ะครับ บ้านก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ตำบลเดียวกันแท้ๆ เด็กผมแกระยังครางแคลงใจ จะเอาเวลาที่ไหนมาล่ะ ลูกเต้ายั่วเยี้ยยังกับฝูงแย้ แต่ละคนซนยังกะลิง แค่รบกับลูกเก้าคนก็หมดวันแล้ว เกิดมาข้าก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็น เด็กผู้หญิงอะไร ซนซะยิ่งกว่าเด็กผู้ชาย หรือเอ็งว่าไม่จริง จริงครับ แหมยายน่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังเสียตั้งนานแล้ว ผมจะได้ไม่ถือโทษโกรธเคืองพ่อกับแม่ เพียงแต่รู้ว่าเขารัก ผมก็หายโกรธหายน้อยใจ ส่วนเรื่องจะกลับไปอยู่บ้าน ผมไม่เคยคิด อยู่กับยายสบายกว่าเป็นไหนๆ ถึงจะถูกยายบ่นว่าเคี่ยนตี ก็ยังดีกว่ากลับไปรบกับฝูงแย้ แต่ซนเหมือนฝูงลิง จริงไหมครับ เขาพูดคล้องจองโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่ยายบ่นว่าเคี่ยนตี ก็เพราะรักเองหรอกนะ ยายชี้แจง รักแบบนี้ไม่ไหว บางวันยายตีผมสามเวลาหลังอาหารเลยนะครับ ไม่ตีก่อนอาหารด้วยก็บุญแล้ว หรือเองอยากจะให้ทำแบบนั้น ยายไม่ขัดข้องหรอกนะ คนอายุแปดสิบท้าทาย ไม่หรอกครับ ขอบคุณ ผมยังไม่อยากเป็นที่รักของยายมากมายถึงปานนั้น แต่เอยายครับ ในเมื่อยายรักผมแล้ว ทำไมต้องตีด้วยล่ะครับ ถามอย่างกังขา โบราณสอนเอาไว้ว่า รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี ยายจึงต้องปฏิบัติอย่างที่โบราณท่านสอน แต่ผมไม่ได้เป็นทั้งวัวทั้งลูกของยายนี่นา ยายไม่น่าทำกับผมอย่างนั้น ทั้งตีทั้งผูก หลานชายต่อว่า นอกจากถูกเฆี่ยนตีแล้ว เขายังถูกยายผูกขาล่ามไว้กับเสาปีละสองครั้ง เพราะเวลามีเทศมหาชาติที่บ้าน ยายจะบังคับให้เขาฟัง โดยการผูกขาไว้กับเสาเรือน เขาไม่ชอบฟังเทศ โดยว่าเป็นเด็กฟังไม่รู้เรื่อง แต่ยายอยากให้หลานได้บุญ จึงต้องลงทุนผูกขาเอาไว้ เหตุผลของยายคือ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ก็จะหนีไปวิ่งเล่น ถึงเองจะเป็นหลาน แต่ยายก็รักเหมือนลูก ทุกวันนี้ก็คิดว่าเองเป็นลูกคนหนึ่งของยาย และยายไม่อายชาวบ้านเขาหรอครับ คนเป็นหลานตั้งใจยั่ว อายเรื่องอะไรล่ะ ยายสงสัย เรื่องที่ยายมีลูกตอนแก่น่ะสิ อายทำไม เพราะยายไม่ได้ทำผิด ยายจะอายคนอื่นก็ต่อเมื่อ ยายทำความชั่ว เอ็งจำเอาไว้นะไอ้หนู พระท่านสอนว่า คนดีนั้นจะต้องรู้จักอายความชั่ว เมื่อรู้จักอาย เขาก็จะไม่ทำบาปทั้งต่อหน้า แล้วก็ลับหลังคนอื่น ถ้าอย่างนั้น คนที่ทำชั่วลับหลังคนอื่น แต่ต่อหน้าไม่ทำ ก็แปลว่า เขาเป็นคนดีครึ่งเดียวใช่ไหมครับ ไม่ใช่ คนแบบนั้นน่ะชั่วซะยิ่งกว่าแบบแรกอีก เพราะเขาหลอกลวงทั้งตัวเองทั้งผู้อื่น คนที่หลอกได้แม้กระทั่งตัวเองนั้นเลวไม่มีที่เปรียบ เหมือนคนที่ต่อหน้าทำเป็นมิตร แต่ลับหลังลอบกัดใช่ไหมครับ ที่โบราณท่านว่า ต่อหน้ามาพลับ ลับหลังตะโก นั่นแหละ คนประเภทนี้น่ากลัวมาก เอ็งต้องหลีกเลี่ยงไกลๆ อย่าได้ไปคบหาสมาคมเป็นอันขาด โบราณท่านสอนไว้ว่า คบพาลได้ผิด คบบัณฑิตได้ผล คบคนชั่วพาตัวให้อับจน คบคนดีให้ผลจนวันตาย เอ็งจำไว้นะไอ้หนู ยายรู้สึกว่าเพื่อนฝูง เอ็งที่คบคบกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ขอให้เชื่อยายเถอะ ไม่เช่นนั้นเองจะต้องเดือดร้อนเพราะเพื่อน เริ่มต้นจากการคุยกันธรรมดาธรรมดา ยายก็เปลี่ยนเป็นเทศนา หลานชายรู้สึกรำคาญ จึงเปลี่ยนเรื่องด้วยการถามขึ้นว่า ยายครับ คาถาพันคืออะไรครับ ทำไมเวลาที่พระท่านเทศมหาชาติจึงต้องนำด้วยคาถาพันก่อน ยายไม่ตอบ หากยกกระด้งเดินไปฝัดที่นอกชาน เพื่อละอองข้าวจะได้ไม่ปลิวเข้ามาในบ้าน สิ่งที่หลานชายถาม ยายต้องคิดทบทวนให้ดีก่อนตอบ จะไม่ได้พลาดพลั้ง ให้ต้องอับอายขายหน้า ฝัดข้าวเสร็จ ยายนำข้าวสารในกระด้งไปใส่ในโอ่งลายมังกร และจึงตักข้าวสารในกระสอบใส่กระด้ง ขณะใช้ทนานทำด้วยกะลามะพร้าวตักข้าว ยายขบคิดหาคำตอบไปด้วย ได้ข้าวสารแล้ว ยายยกกระด้งออกไปฝัดที่นอกชาน แล้วเดินเข้ามายังที่หลานชายนั่ง เพื่อช่วยกันเก็บกากข้าวทิ้ง มือยายทำงานขณะที่สมองทำหน้าที่คิด แล้วยายก็ได้คำตอบ ที่เรียกว่าคาถาพัน เพราะในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกแบ่งออกเป็นสิบสามตอน ยายเปิดฉากสนทนาอีกครั้ง แต่ละตอนเรียกว่าหนึ่งกัน และแต่ละกันก็มีจำนวนคาถาไม่เท่ากัน เช่น การทศพรมีสิบเก้าคาถา หิมพานต์หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ธนกัน สองร้อยเก้า วรรณประเวศห้าสิบเจ็ด ชูชกเจ็ดสิบเก้า จุลพลสามสิบห้า มหาพลแปดสิบ กุมารร้อยเอ็ด มัตสีเก้าสิบ สักกบับสี่สิบสาม มหาราชหกสิบเก้า ชอกษัตริย์สามสิบหก และการสุดท้ายชื่อ นครกัน มีสี่สิบแปดคาถา เอ็งลองบวกดูสิ ได้หนึ่งพันหรือเปล่า เด็กชายละมือจากการเก็บกากข้าวสาร ทำท่าครุ่นคิดอยู่นานก่อนตอบว่า ยาย ผมตกเลข ยายเก่งจังที่จำได้หมด ขนาดยายไม่ได้เรียนหนังสือนะนี่ หลานชายชมอย่างจริงใจและช่วยเก็บกากข้าวต่อ ก็ยายฟังเทศมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น ทวดของเอง เขาก็พยายามเข้าวัดตั้งแต่ ยังไม่หย่านม สมัยก่อน ไม่มีนมกระป๋องขาย ลูกต้องกินนมแม่ และทวดเองเขาก็ชอบไปฟังเทศที่วัด ก็เลยกระเตงยายไปด้วย พูดแล้วจะหาว่าคุย มหาเวสสันดรชาดกทั้งสิบสามกัน ยายจำได้หมด ถ้าเป็นพระก็ขึ้นธรรมาเทศได้สบาย ยกเว้นแต่คาถาพันเท่านั้น ที่ยายจำไม่ได้ เพราะพระท่านเทศเป็นภาษาบาลี เลยฟังไม่เข้าใจ นี่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายมีโอกาสเรียนหนังสือ ยายก็จะเรียนภาษาบาลี จะได้ฟังพระเทศ คาถาพันรู้เรื่อง แต่ถึงจะไม่รู้ ยายก็ชอบฟังนะ ภาษาบาลีไพเราะเพราะพริ้งมาก ยายชอบ ยายพรรณนาด้วยความซาบซึ้ง แต่น้อยคุ้มใหญ่กระทั่งถึงวัยชรา ชีวิตของยายผูกพันแนบแน่นอยู่กับพระพุทธศาสนา ความรู้ที่ได้ก็จำมาจากที่พระเทศ ดังนั้น ถึงจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ หากยายก็รู้ซึ้งถึงเรื่องคุณงามความดี บาปบุญคุณโทษ เรื่องนรกสวรรค์ และยายก็นำความรู้เหล่านั้น มาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตโดยยึดหลัก ละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส พระท่านว่าสามอย่างนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ทรงสอนอย่างนี้ งั้นผมก็โชคดีที่ได้มาอยู่กับยาย อีกหน่อยถ้าผมบวชผมจะเรียนภาษาบาลี จะได้แปลคาถาพันให้ยายฟัง ยายว่าดีไหม ดีสิหลาน ถ้าเป็นอย่างนั้นยายดีใจตายเลย ว่า ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นดีกว่า ทำไมล่ะ ก็ผมไม่อยากให้ยายตายนะสิครับ ยายตายแล้วผมจะอยู่กับใครกันล่ะ เรื่องนั้นเองไม่ต้องห่วง คนอย่างยายไม่ตายง่ายๆหรอก เพราะยายไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนที่อายุสั้นเพราะเขาชอบฆ่าสัตว์ ชอบทำลายล้างผลาญชีวิต คำพูดของยาย ทำให้เด็กผมแกระสำนึกถึงบาปกรรม เขาชอบ หนียายไปยิงนกกับเพื่อนๆเป็นประจำ ยิงมันให้ตกลงมาตาย แล้วก็ไม่ได้เอาไปกินไปอยู่แต่ประการใด หากสิ่งที่ยายพูดมาเป็นความจริง ก็แสดงว่าเขาจะต้องอายุสั้น เพราะก่อกรรมทำเข็นไว้มากมายนัก ถ้าเช่นนั้นยายก็ไม่กลัวตายนะสิ ไม่กลัว แต่ก็ไม่อยากตาย เพราะยังเสียดายสมบัติ ยายพูดง่าย แต่ฟังยาก เรื่องสมบัติยายไม่ต้องห่วงหรอกครับ รับรองว่าผมจะเป็นคนดูแลให้ดีที่สุด ไม่ต้องให้พวกป้าป้าลุงลุงต้องมาเป็นภาระ ยายสั่งพวกเขาไว้เลยนะครับว่า อย่าได้มายุ่งกับผม เด็กชายชิงพูดกันท่าเอาไว้ก่อน อย่าพูดอย่างนั้นสิหลาน เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความโลภที่อยู่ในจิตใจของเอง เรื่องสมบัติพัสถานเป็นของนอกกาย ตายไปก็เป็นของคนอื่น เอาติดตัวไปไม่ได้ สิ่งที่มนุษย์จะเอาติดตัวไปได้ตอนตาย คือบุญกับบาปเท่านั้น เองจำไว้นะไอ้หนู ถ้าเช่นนั้นที่ยายว่า ไม่อยากตายเพราะยังเสียดายสมบัติ ก็แปลว่า ยายโลภเหมือนกัน หลานชายแย้ง ยายพูดเล่นหรอกนะ ถ้าถึงคราวจะต้องตาย จะอยากหรือไม่อยาก มันก็ต้องตายอยู่ดี และเมื่อเวลานั้นมาถึง ยายก็จะไปชนิดไม่ห่วงอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือว่าทรัพย์สมบัติ เอาเถอะ ถ้าเองอยากได้สมบัติของยาย ยายก็จะให้ เพราะตั้งใจไว้แต่ต้นแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าพวกลูกๆของยายเขาจะมาวุ่นวายกับเอง เพราะว่า ยายได้แบ่งให้พวกเขาไปครบทุกคนแล้วตอนออกเรือน ที่ยังอยู่นี่ก็เป็นของเองทั้งหมด คำบอกเล่าของยายทำให้เด็กชายเจริญปีติเสียนัก ขอบคุณมากครับยาย พูดพร้อมกับประนมมือไหว้อย่างนอบน้อม ที่ผมไม่อยากให้ป้าป้าลุงลุงเข้ามายุ่งก็เพราะจะเก็บไว้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ยาย ถ้าเป็นของคนอื่นยายก็จะไม่ได้บุญอะไร โดยเฉพาะป้าเหรียญนั้นน่ะ รับรองว่าแกต้องขายเอาเงินไปซื้อเหล้ากิน เพราะแกติดเหล้างอมแงม เขาหมายถึงลูกสาวคนโตของยาย พูดถึงลูกคนนี้ยายรู้สึกหนักใจ ไม่รู้ว่ามันพาเราพากอมาได้ยังไง ตากับยายไม่เคยดื่มเหล้า แต่นางเหรียญกลับเมาเช้าเมาเย็นเป็น อวชาตบุตร นางคนนี้ตายไปคงไม่แคล้วนรก นี่ยายไม่ได้แช่งลูกนะ กรรมของมัน มันทำตัวมันเองใครๆก็ช่วยไม่ได้ ยายพูดปลงๆนรกอยู่ที่ไหนครับยาย หลานชายถาม คนอายุแปดสิบชี้นิ้วลงไปทางใต้ถุนเรือนแล้วก็ตอบว่า พระท่านบอกอยู่ใต้ดิน อย่างนั้นเหรอครับ เด็กชายละมือจากการเก็บกากข้าวแล้ววิ่งพลุนพลันลงเรือนไป นั่นเองจะไปไหน ยายตะโกนตามหลัง ไปดูนรกครับ เขาหายไปอึดใจใหญ่จึงวิ่งขึ้นมา หน้าตาเนื้อตัวเปลอะเปื้อนดิน ขยับเข้ามานั่งใกล้ๆผู้เป็นยายแล้วว่า ยาย นรกไม่เห็นมีสักหน่อย ผมขุดดินลงไปตั้งลึกไม่ยักเจอนรก พบแต่ไส้เดือนกับกิ้งกือ พูดพร้อมกับแบมือให้ดู ยายเห็นไส้เดือนกับกิ้งกืออย่างละครึ่งตัวในอุ้งมือดำปีของหลาน กิ้งกือนอนสงบนิ่ง ส่วนไส้เดือนดิ้นกระเดวกระเดว แล้วยายก็เลยช่วยตีล้างบาปให้หลานอีกวาระหนึ่ง